สวัสดีครับพบกับรายการแนวคิดนักขายบายตาทิตนะครับ เอาละฮะวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องของการมีคู่แข่งแล้วจริงมันดีหรือเปล่านะครับคุณรู้ไหมฮะจริงๆแล้วตลาดถ้ามันมีคู่แข่งเนี่ยนะเว้ย มันดีมากเลยนะแสดงว่ามันบ่งบอกว่าสินค้านั้นมันเป็นที่นิยมนะมันเป็นกระแสเป็นที่นิยมมีความต้องการสูงมากคนเลยทำเยอะไงนะครับยิ่งมีคู่แข่งเยอะๆมันยิ่งทำให้เรามีโอกาสในการปรับตัวมีโอกาสในการพัฒนาฝีมือมีโอกาสในการคิดวิเคราะห์แยกแยะทำให้ธุรกิจเรามันเจริญเติบโตขึ้น ในสินค้าที่มันแบบเป็นกระแสอยู่กำลังเป็นที่แข่งขันกันเลยนะครับมันการวัดตัวเราเลยเว้ยนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าหลายคนมามองว่าโอ้โหมันมีคนทำเยอะตลาดเสียตลาดพังแน่นอนผมว่าคุณกลับไปคิดใหม่เลยนะครับยิ่งเป็นกระแสเท่าไหร่ยิ่งทำโคตรง่ายสินค้ายิ่งขายง่ายตอนนั้นเลยเพียงแต่ว่าคุณแค่ไปพลิกวิธีการว่า นะครับเมื่อคู่แข่งมันเยอะคุณจะดีกว่าคู่แข่งยังไงอ่ะคุณต้องพัฒนาตัวคุณยังไงล่ะคุณต้องศึกษาสินค้าลึกแค่ไหนอ่ะคุณต้องทำให้ธุรกิจคุณมันดียังไงกับสินค้าตัวนี้เป็นกระแสนิยมกับการที่มันมีคู่แข่งสูงๆอ่ะนะครับตรงนี้คือมันสิ่งที่ ต้องกลับมานั่งคิดมากกว่านะครับว่าโอ้โหดีกว่าที่ต้องตื่นเช้ามาเฮ้ยสินค้าคู่แข่งไปทำสินค้าอย่างอื่นคุณลองกลับไปทำสินค้าที่มันไม่เป็นกระแสสินค้าที่คุณทำคนเดียวอ่ะสินค้าที่คนทำน้อยๆอ่ะกว่าจะปลุกกว่าจะปั้นกว่าจะเป็นกระแสกว่าจะทำให้คนรู้จักทำให้คนมักคุ้นทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าใช้มันต้องใช้มันถึงเวลาต้องใช้เนี่ยมันยาวนานมากมันยากมากมันขายยากมากเลยผมบอกก่อนนะ ยิ่งเป็นกระแสเท่าไหร่ยิ่งคู่แข่งเยอะเท่าไหร่เขาจะยิ่งโหมกระแสยิ่งกระหน่ำยิ่งทำให้โซเชียลทำให้ทุกอย่างมันบูมลูกค้าก็จะเป็นที่รู้จักโอ้ยมันเป็นกระแสแน่นอนเฮ้ยอยากจะได้อยากจะซื้ออยากจะมีมั่งกับเขา ตรงนี้แหละคือต้องมาคิดแต่เราต้องคิดนะครับว่า เราจะทำยังไงกับสินค้าที่คู่แข่งเยอะๆทำให้มันดีอย่างที่ผมบอกไปเราต้องมาพัฒนาที่ตัวเราหรือพัฒนาที่ตัวสินค้าของเราว่าทำให้ solution สินค้าเราพัฒนาฝีมือทีมงานของเราหรือการบริการของเราทำให้ดีแค่ไหนเนี่ยนะครับเราต้องหาความแตกต่างตรงนี้กับสินค้าที่มันมีการแข่งขันสูงนะครับอย่าไปมองว่าโอ้โหมันมีแต่เรื่องแย่ๆกับการเป็นสินค้าที่มีคู่แข่งเยอะๆลองกลับไปคิดใหม่นะฮะยังไงฝากคลิปนี้ด้วยละกันนะครับถ้าไม่เชื่อนะ ลองไปทำสินค้าที่ผมบอกนะฮะไปทำสินค้าที่ตลาดเงียบๆนะที่คนไม่ค่อยทำอ่ะไปทำดูแล้วจะรู้ว่ามันขายยากกว่าสินค้าที่คู่แข่งเยอะอีกจำไว้นะครับ